Hello student สวัสดีค่ะนักเรียน How are you? สบายดีไหมคะนักเรียน หยิบหนังสือภาษาอังกฤษเล่มสีเขียวขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้า 45 ค่ะ Open your book to page 45 อ้าว อ่านคำสั่งพร้อมกันนะคะ อ่านประโยคและเขียนประโยคคำถามคำตอบตามรอยประ อ้าว วันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Day of Week ภาษาไทยแปลว่าวันทั้ง 7 วันเนาะ ก่อนที่เราจะมาฝึกเขียนประโยค คุณครูอยากจะให้เด็กๆฝึกอ่านคำศัพท์ข้างล่างนี้ตามครูเบียร์นะคะ อ้าว วันที่ 1 เลยค่ะ วันจันทร์ Monday Monday M O N D A Y Monday แปลว่าวันจันทร์ ต่อไปนะคะ วันอังคาร Tuesday Tuesday T U E S D A Y Tuesday แปลว่าวันอังคาร วันพุธ Wednesday Wednesday W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ วันพฤหัสบดี Thursday Thursday T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดี วันศุกร์ Friday F R I D A Y Friday วันศุกร์ วันเสาร์ Saturday Saturday S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์ สุดท้ายค่ะ วันอาทิตย์ Sunday S U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ ทบทวนอีกครั้งนะคะ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ Sunday วันอาทิตย์ อ้าวทีนี้พออ่านคำศัพท์ ที่เกี่ยวกับวันทั้ง 7 วันเสร็จแล้วต่อไป ถ้าเราอยากจะทราบว่าเอ๊ะวันนี้เป็นวันอะไร เราจะถามว่ายังไงนะ เด็กๆฟังคุณครูเบียร์นะคะ เราก็จะถามว่า What day is today? อีกรอบนะคะ What day is today? แปลว่า แปลจากหลังมาหน้านะคะ วันนี้ คือวันอะไร อ้าวอีกรอบนะคะ What day is today? วันนี้ คือวันอะไร เวลาเราถามเขาไปแล้ว เขาก็จะตอบเรากลับมาว่า Today is Monday อ้าวในกรณีถ้าวันนี้เป็นวันจันทร์ ก็จะตอบว่า Today is Monday วันนี้คือวันจันทร์ แต่ถ้าสมมุติอย่างเช่นวันนี้เป็นวันอังคาร เราก็จะตอบว่า Today is Tuesday วันนี้คือวันอังคารนะคะ ถ้าเป็นวันไหนเราก็พูดชื่อคำศัพท์วันนั้น เด็กๆเข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจให้เปิดดูที่ครูเบียร์พูดเมื่อกี้อีกครั้งนะคะ วนกลับไปดูค่ะ อ้าว พอว่าเราเขียนได้แล้วต่อไป เอ้ย โทษค่ะ พอว่าเราอ่านกันแล้ว ต่อไปนะคะ เรามาเขียนกันนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยเขียนตามรอยประที่เขาให้มาเลย แล้วอย่าเขียนออกนอกเส้น เขียนให้สวยๆ พอเขียนเสร็จแล้วเด็กๆระบายสีรูปภาพด้วยเนาะ จะได้สวยๆนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูทางไลน์กลุ่มเนาะสำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมไปอ่านทบทวนนะคะ Goodbye, see you next time.